เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันใน map Jujutsu Infinite นะครับซึ่งยังไม่เปิดนะครับ แต่ว่าจะเปิดในอีกประมาณ สองถึงสาม วันนี้นะครับ ก็ ยี่สิบหก หรือ ยี่สิบเจ็ด บ้านเรานะครับ ประมาณนี้เนาะก็วันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ผมเนี่ยจะมาสอนระบบที่ควรรู้นะครับ หรือว่าสิ่งที่ควรรู้เนี่ยในการเล่น Jujutsu Infinite นะครับ เพราะว่าเกมมันเนี่ยค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าระบบมันค่อนข้างเยอะนิดหน่อย ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปกันได้เลยครับ
Dzeedshop บริการขายไก่เพชร ไก่ mythic ไก่ตัวลับ ราคาถูก และยังมีบริการรับกด game pass แบบ Anime Vanguard ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปต้อง Dzeedshop เท่านั้น
โอเคครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึงระบบพลังนะครับ หรือว่าไสยเวทของเรานะครับ ก็กดไปที่ Customize นะครับ จะเป็นการไปที่หน้าตัวละครเรานะครับ ก็จะมีการล็อกอินนะครับ ผมสามารถเก็บของตรงนี้ได้ แล้วก็จะมีไสยเวทของเรานะครับ ซึ่งเราสามารถสุ่มได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ spin เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวาใส่โค้ดได้เลยนะ หน้านี้ แต่ละไสยเวทนะครับ ก็จะมีพลังที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็โอกาสออกเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ Common เจ็ดสิบ Uncommon ยี่สิบ Rare เจ็ดนะครับ แล้วก็ Legend สองจุดเจ็ดห้า Special Grade ก็โคตรยาก ศูนย์จุดสองห้า นะครับผม แล้วก็สามารถเนี่ยซื้อช่องใส่คุณใส่เพิ่มได้นะครับ สาม สี่ นะครับ แล้วก็ช่อง สอง ด้วยนะ ช่อง สอง หนึ่ง สองเนี่ยสามารถใช้ในเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูระบบ skill นะ รอฟังไปอีกแป๊บหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยเนี่ยมันมีส่วนถึง skill ด้วย โอเคครับ ต่อมานะครับเป็น Innate Back นะครับ ก็เป็น game pass นะครับ ซึ่งเราสามารถดูได้นะครับว่าไสยเวทของเรานะครับ แต่ละอันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดูได้นะครับว่า Mastery เนี่ยห้าร้อยแล้ว หรือว่า Mastery หนึ่ง แล้วก็สามารถสลับใช้ได้เลยนะครับ เปลี่ยนได้แบบช่อง หนึ่ง ช่อง สอง สามารถกดเปลี่ยนกับตรงนี้ได้เลยนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ Cosmetic นะครับ ซึ่งจะเป็นสีของพลังเรานะครับ หรือว่าสีของ Curse Energy ของเรานะครับ ผมก็สามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวต่อมาเนี่ยเราจะไปดูที่ระบบในเกมแล้วนะครับ ผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าตอนเกมเปิดนะครับล็อบบี้ตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ก็ในเกมก็จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าจะเล่น mission หรือว่าลง boss raid PVP mode แล้วก็ crafting ต่างๆนะครับ ก็อย่างแรกเนี่ยเราจะมาพูดถึง storyline ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นโหมด story นะครับ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยไม่ค่อยสำคัญอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการลง story ชิวๆนะครับ หรือว่าเราสามารถเอาไว้ฝึก skill ฝึกนู่นฝึกนี่ได้นะครับผมได้หมดเลยนะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เดี๋ยวไปกันต่อ โอเคครับผมระบบต่อมาก็เป็น mission นะครับ ซึ่งจะเป็นระบบหลักๆของเกมนี้แล้วนะครับผมก็เดินเข้ามานะครับ ก็จะมี mission ให้เราเลือกนะครับตามเลเวลของเรานะครับ เราสามารถดูเลเวลได้ตรงนี้เนาะก็มากสุดในตอนนี้เนี่ยจะเป็น สองร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็สามารถเลือก mission ได้นะครับ ว่าเราจะไปทำ mission ไหนนะครับ โดยที่แต่ละ mission นะครับจะได้ของรางวัลที่แตกต่างกันไปนะครับ ได้เงินได้ EXP แล้วก็ได้ mission Essence นะครับ แล้วก็แต่ละ mission เนี่ยจะได้ของที่แตกต่างไปนะครับ ตรง reward ข้างหน้านะครับ นี่สังเกตผมเปลี่ยนให้ดูนะครับ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็เราสามารถ reroll mission ได้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบเราก็กด re นะครับ มันก็จะสุ่มอันใหม่มาให้นะครับผม โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบ crafting นะครับของเกมนี้ก็ระบบ crafting เนี่ยก็จะเป็นระบบ craft ของปกติเลยนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บของนะครับ แล้วก็มา craft ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ craft กราวหรือว่าการ craft อาวุธต่างๆนะครับ หรือว่าเสื้อแหวนอย่างอื่นนะครับ ผมก็ถ้าใครอยาก craft อะไรก็มา craft ตรงนี้นะครับ ของที่เราจะใช้ craft เนี่ยก็จะบอกอยู่ทางฝั่งซ้ายนะครับ เราก็ต้องไปฟาร์มมาเนาะ ซึ่งของแต่ละอย่างนะครับก็จะมี buff ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าของ buff แต่ละอย่างเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะโอเคครับ ต่อมาเนี่ยเป็น investigation นะครับ ก็เป็นเหมือนการลงด่านหรือว่าลงดันนะครับ เพื่อไปหาของต่างๆนะครับ ซึ่งของแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีของที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวเนี่ยเราเลือกนะครับ เป็นสมมุติเป็น Cursed School นะครับ ก็กดสี่ดาวไปเลยนะ หรือว่าปรับดาวตรงนี้เพื่อเพิ่มหรือว่าลดระดับความยากได้นะครับ ตามเลเวลของเรานะครับ ยิ่งยากนะครับ rate drop ก็ได้เยอะขึ้นนะครับผม ก็สามารถกดสร้างตรงนี้ได้นะครับ create lobby นะครับผม เพื่อแบบสมมติเราอยากหาของตรงเนี้ยเราก็มาลงแค่ตรงนี้นะครับ แบบเป็นเจาะจงไปเลยนะ เราก็จะได้ของตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องไปแบบหาที่อื่นเนาะ แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับในโหมดนี้เนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโหมดนี้ของแต่ละด่านก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ใครอยากได้อะไรก็มาลงตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมระบบต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านของ Boss Raid นะครับผมก็เดินเข้าไปเลยนะครับ ซึ่งระบบ Boss Raid ตรงนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Investigation นะครับก็จะเป็นการเหมือนลงด่านลงดันเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นการที่เราต้องไปสู้กับบอสเลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะยากมากๆนะ ก็เวลหกสิบนะครับก็จะเป็นตัวนี้ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การสู้กับบอสนะครับเราก็จะได้ของ drop ที่เป็นของบอสนะครับซึ่งเนี่ยถ้าผมสู้กับภูเขาไฟนะครับก็จะได้ของที่เป็นของภูของภูเขาไฟนะครับ เสื้อแหวนกางเกง ถ้าสู้โทจิก็จะได้ของโทจินะครับทุกคนก็สามารถมาลงตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อเอาของที่ทุกคนอยากได้นะครับในการเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้เล่นนะ อันนี้เอารหัสน้องมา ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ boss raid ก็มาลงได้ แล้วก็ถ้าเราเล่นกับเพื่อนนะครับในด่านพวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น boss raid หรือว่า investigation นะครับจะทำให้เราได้ค่า lucky เพิ่มขึ้นนะครับผมของ drop เนี่ยก็จะมีโอกาสได้เยอะขึ้นเนาะโอเคครับผมระบบต่อมานะครับก็จะเป็นระบบพวก inventory skill ต่างๆนะครับแล้วก็ stat นะครับผมก็ให้เรากดมาที่ตรงนี้นะครับก็จะมีระบบปาร์ตี้ด้วยนะครับสามารถไปเล่นกับเพื่อนได้เนาะแล้วก็ inventory เนี่ยจะเป็นช่องเก็บของของเรานะครับแล้วก็รวมถึงของสวมใส่ของเราด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มาดูได้นะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยใช้เลเวลเท่าไหร่นะครับแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยมี buff อะไรบ้างอย่างเสื้อนะครับก็จะ buff เลือด buff นู่น buff นี่นะครับเราก็สามารถมาจัดแต่งตรงนี้ได้เนาะแล้วก็ขายได้ด้วยนะครับก็ตรงนี้จะเป็นระบบ inventory ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับผมต่อมาเป็นทางด้านของระบบ skill นะครับระบบ skill เนี่ยจะเป็นเรียกว่าอะไรดี มันจะเป็นระบบที่เราสามารถเปลี่ยน skill จากตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือกแล้วก็กดคลิกใส่ช่องไปได้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ถ้าสมมติเนี่ยเราใช้คุณไสยนะครับผมและเรามีไสยเวทสองอันนะครับเรียกว่าอะไรดี ถ้ามีพลัง สอง อันอะเราสามารถเอาพลัง สอง อันนั้นมาผสมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโกโจกับซึคุนะก็สามารถผสม skill กันได้นะครับ ขอแค่เรามี mastery นะครับถึงเราก็จะสามารถใช้ท่าได้นะครับผมประมาณนี้ ต่อมาครับเป็นระบบ stat เนี่ยระบบ stat นะครับจะมาในรูปแบบของ skill tree นะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะเราก็ต้องไล่อัพไปเรื่อยๆนะครับก็จะใช้ stat point ในการอัพนะครับผมไม่รู้ว่าใช้เงินหรือเปล่านะเพราะว่าน้องเขาอัพมาแล้วแต่ว่าต้องใช้ stat point แน่ๆนะครับแล้วก็สามารถ refund stat ได้นะครับถ้าเกิดอัพผิดก็จะมีสายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Health Focus Technique Strength นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีอีกอันนึงนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้เพราะว่าตอนแรกน้องเขาเล่นไสยเวทนะแล้วก็ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นของโทจิผมเลยจำไม่ได้นะว่าอีกอันนึงมันคืออะไรโอเคครับผมระบบสำคัญอีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นการกด J นะครับก็คือการวาร์ปนะครับผมลงไป ข้างล่าง map นะน้องเขาบอกมาว่าเป็นข้างล่างนะแล้วก็เราพุ่งลงมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ map ข้างล่างเนี่ยเราสามารถมันจะเป็น feel feel เหมือน Open World นะครับก็สามารถวิ่งเล่นได้เลยนะก็จะมีภารกิจให้ทำมีบอสให้ตีมีมอนให้ตีนะครับหรือว่าสู้กับ player ก็ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับระบบการวาร์ปลงมาข้างล่างนะครับไม่มีอะไรเลยแล้วก็กด J วาร์ปกลับนะครับผมส่วนมากเนี่ยซ้ายบนเขาได้บอกไว้นะครับว่าอะไรคืออะไรบ้างนะ E ก็เป็นพุ่ง R เป็นต่อยหนัก F เป็นบล็อกนะครับ H นี่ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าคืออะไร แต่ว่าก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนระบบพวก Heavenly อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีนะครับผมตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะ Clan Head ก็จะเป็นเหมือน การอัพยศนะ เพราะว่าตอนแรกผมไปคุยมามันบอกว่ายศเนี่ยเต็มแล้วนะ เราเป็นแบบเกรดสูงสุดและ special grade นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบคร่าวๆนะ ที่แบบสำคัญสำคัญนะครับ ที่อยู่ในหน้าล็อบบี้ตรงนี้นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมใครที่ยังสงสัยอะไรอยู่สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับเผื่อมีข้อมูลอันไหนผิดพลาดนะครับ ก็พิมพ์บอกกันไว้ได้นะครับ จะได้ได้ข้อมูลที่ถูกนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์บางอันเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เกมจะเปิดอีก สองสาม วันนะครับ ถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ลิงก์ Discord เกมเนี่ยจะทิ้งไว้ข้างล่างนะครับผม แล้วก็ไปเข้ากันเยอะๆ เพราะว่าเกมใกล้เปิดแล้วนะครับ โคตรหนุกบอกเลย ลองเล่นมานิดนึงแหละ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย